เรียนระยองวิทยาคมแล้วครับ เพื่อที่จะ มาฟังแนวคิดนะครับของ นักเรียนนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ เกี่ยวกับการประกวดการประกวดโครงงานพลังงานลมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ อาจารย์ครับ
ครับผมครูอนุวัฒน์แดงน้อยโรงเรียนระยองวิทยาคมครับ
ครับผม
ค่ะครูธิตาภาแดงน้อยค่ะ จากโรงเรียนระยองวิทยาคมเช่นกันค่ะ
ครับนักเรียน
อัญชาติปีชาลัยจากโรงเรียนระยองวิทยาคมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงชุติมนต์สิงห์แขวจากโรงเรียนระยองวิทยาคมค่ะ
เด็กหญิงนิชการยงพานิชกุลจากโรงเรียนระยองวิทยาคมค่ะ
ครับผมก็แนะนำตัวกันจนครบแล้วนะครับ อยากจะถามถึงแนวคิดนะครับว่าได้นำเสนอในเรื่องของโครงงานพลังงานลมกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ปัจจุบันนะคะ พลังงานเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพลังงานเนี่ยได้สูญเสียไปมาก จนกระทั่งถึงขั้นแบบตกสภาวะวิกฤตเกี่ยวกับพลังงานมากค่ะ และเราก็ต้องหันไปพึ่งพาแนวทางในการอาศัยนะคะ พลังงานทดแทนค่ะ ซึ่งพลังงานลมนะคะก็เป็นพลังงานรูปหนึ่ง เป็นพลังงานทดแทนชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญมากที่สามารถที่จะนำไป เอ่อทำประโยชน์ได้อีกมากมายค่ะ เราจึงนำพลังงานลมนะคะมาใช้ในการก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ในตอนแรกนะคะ คือว่าเมื่อเราสังเกตนะคะ ปัจจุบันเนี่ยลูกหมุนนะคะ ลูกหมุนเนี่ยจะติดตั้งมากในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือครัวเรือนต่างๆนะคะ แม้กระทั่งโรงเรียนระยองวิทยาคมของเรานะคะ ก็ได้ติดตั้งลูกหมุนเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นโรงยิมหรือว่าโรงอาหารก็ตามนะคะ ได้ติดตั้งมาก ซึ่ง ที่ติดตั้งเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อระบายความร้อนภายในบริเวณที่ติดตั้ง จากการที่ทางกลุ่มของพวกเรานะคะ ได้ไปสังเกตเนี่ย การที่ลูกหมุนเนี่ยหมุนไปเนี่ยได้เสียพลังงานจากการหมุนไปโดยเปล่าประโยชน์ เราจึงคิดที่จะนำพลังงานที่สูญเสียจากการหมุนเหล่านี้นะคะ มาก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ตอนแรกนะคะเราได้ศึกษาว่าเราควรจะเพิ่มประสิทธิภาพของลูกหมุนดีไหม ควรเพิ่มอย่างไร แล้วเราก็ได้ผลจากการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพก็คือว่าเราได้แนวคิดมาจากพัดลมค่ะ ถ้าสังเกตดูดีนะคะ พัดลมเนี่ยใบพัดของมันเนี่ยเมื่อหมุนแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดความเร็วและลมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เราจึงนำหลักการและวิธีการเหล่านั้นนะคะ มาประยุกต์ใช้กับลูกหมุนของเราค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าน้องๆจะสาธิต
เป็นลูกหมุนที่เรานำมาประดิษฐ์ทดลองค่ะ โดยมีหลักการดังนี้ค่ะ
ค่ะ หลักการทำงานของลูกหมุนนะคะ เมื่อลมร้อนภายใต้ลูกหมุนนะคะลอยตัวขึ้นค่ะ จะทำให้อากาศเย็นนะคะ ไหลเข้ามาแทนที่ค่ะ ซึ่งส่งผลให้ลมร้อนนะคะ ไปดันโครงภายในของลูกหมุนค่ะ ให้เกิดการหมุนตัวนะคะ เมื่อลูกหมุนหมุนนะคะ ก็จะทำให้กระทะรถจักรยานหมุนตามไปด้วยค่ะ ซึ่งกระทะรถจักรยานนะคะ เปรียบเหมือนเฟืองเล็กค่ะ ไปทดกับเฟืองใหญ่นะคะ ซึ่งเปรียบเหมือนตัว generator ค่ะ เมื่อกระทะล้อรถจักรยานนะคะ มาปั่นกับตัว generator ก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าค่ะ ซึ่งภายในตัว generator นะคะ จะมีขดลวดวิ่งผ่านสนามแม่เหล็กนะคะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ เมื่อเราได้กระแสไฟฟ้ามาแล้วนะคะ ก็จะส่งไปทางสายไฟเส้นนี้นะคะ ส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ค่ะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งจะนำไปจ่ายไฟโดยตรงที่หลอดไฟดวงนี้นะคะ นะคะเราจะใช้จากแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งเอากระแสไฟจากแบตเตอรี่มาใช้กับหลอดไฟดวงนี้ค่ะ
คิดไม่เจ้าหน่อย
อันนี้เราสามารถนำมาจ่ายไฟได้โดยตรงค่ะ ถ้าเกิดลูกหมุนหมุนนะคะ
เราก็ใช้ระบบหมุนสำรองไฟเก็บชาร์จชาร์จไฟ
สิ่งที่เรานำมาเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ที่เราบอกไปที่เรานำใบพัดจากพัดลมมาประยุกต์ใช้นะคะ เชิญดูด้านในได้นะคะ ด้านในโครงของลูกหมุนเนี่ยจะมีใบพัดสามใบนะคะที่ติดตั้งอยู่ ก็คือเราแนะนำมาประยุกต์ใช้ค่ะ ส่วนอีก
ถ้าเราไม่เอาใบพัดมาติดเนี่ยลูกหมุนจะประสิทธิภาพจะจะจะจ่ายไฟได้ไหม
ก็จ่ายได้ค่ะ แต่ว่าในการเพิ่มประสิทธิภาพนี้จะทำให้ลูกหมุนเนี่ยสามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าและจ่ายไฟได้ดีกว่าการที่ไม่ได้ติดตั้งใบพัดค่ะ
ได้ดีกว่า ที่ที่ไม่มี
ร้อนภายใต้ลูกหมุนนะคะลอยตัวขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ลมเย็นไหลเข้ามาแทนที่นะคะ ซึ่งส่งผลให้ลมร้อนค่ะ ไปดันโครงภายในของลูกหมุนนะคะ ให้เกิดการหมุนตัวค่ะ เมื่อลูกหมุนหมุนแล้วนะคะเขาจะก็จะทำให้ตัวกระทะและรถจักรยานหมุนตามค่ะ ซึ่งกระทะและรถจักรยานนะคะ จะเปรียบเหมือนเฟืองใหญ่ค่ะ ทดกับเฟืองเล็กนะคะ ซึ่งเปรียบเหมือนตัว generator ค่ะ เมื่อกระทะและรถจักรยานนะคะ ไปปั่นกับตัว generator ก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าค่ะ ซึ่งภายในตัว generator นะคะ จะมีขดลวดวิ่งผ่านสนามแม่เหล็กทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ เมื่อเราได้กระแสไฟฟ้าแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งจะจำจะนำไปจ่ายกระแสไฟโดยตรงที่หลอดไฟตรงนี้นะคะ เมื่อถ้าเราใช้ยามจำเป็นนะคะ เราสามารถนำเปิดสวิตช์ค่ะ แล้วเราสามารถนำกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะคะ ไปใช้กับหลอดไฟตรงนี้ได้ค่ะ
นี่ก็คือกราฟแสดงความสัมพันธ์ของลูกหมุนในการผลิตกระแสไฟฟ้ากับปริมาณกระแสไฟฟ้าที่เราสามารถผลิตได้นะคะ ถ้าหากเราติดตั้งลูกหมุนหนึ่งลูกจำนวนกระแสไฟฟ้าที่เราจะผลิตได้ก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากติดตั้งสองลูกกระแสไฟฟ้าก็จะเป็นเพิ่มขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากเราติดตั้งสามลูกปริมาณกระแสไฟฟ้าเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากเราติดตั้งจำนวนลูกหมุนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็เราก็จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นได้ตามลำดับค่ะ ส่วน กราฟที่สองนะคะ ก็คือกราฟแสดงความสัมพันธ์ของลูกหมุนในการผลิตกระแสไฟฟ้า กับค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเสียไปนะคะ ถ้าหากเราติดตั้งลูกหมุนจำนวนหนึ่งลูก ค่าใช้จ่ายของไฟฟ้าเราก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากเราติดตั้งสองลูก ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าของเราก็จะลดมาเหลือสี่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากเราติดตั้งจำนวนสามลูก ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าของเราก็จะเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากเราติดตั้งลูกหมุนเพิ่มเป็นจำนวนมาก ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าของเราก็จะลดลงตามลำดับนะคะ เพราะในตอนแรกเราอาจจะเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์นะคะ แต่เมื่อเราได้ติดตั้งอุปกรณ์ที่มีการเสริมประสิทธิภาพแล้ว ก็จะทำให้เราช่วยลดค่าใช้จ่ายใน ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าของบ้านเราได้จนเท่ากับศูนย์เลยค่ะ
โครงงานชิ้นนี้นะครับ ทางนักเรียนได้ต่อยอดนำไปใช้จริงด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ เราสามารถต่อยอดแล้วนำไปใช้จริงนะคะ เนื่องจากลูกหมุนที่เรานำไปติดทางไม่ว่าจะทางโรงเรียนหรือทางอุตสาหกรรมหรือทางบ้านเรือนนะคะ มันได้หมุนไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ เราจึง นำลูกหมุนนะคะ ไปต่อยอดโดยการนำไปใช้กับวงจรไฟฟ้านะคะ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าได้ค่ะ เราจึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงค่ะ
ค่ะจากนะคะที่เราได้ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือครัวเรือนต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดใช้กับได้ทุกที่ค่ะ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้จ่ายเองค่ะ
น้องๆมีความรู้สึกยังไงครับ เกี่ยวกับปัญหาด้านมลพิษที่ มาบตาพุดครับ
ค่ะปัญหาด้านมลพิษทางมาบตาพุดนะคะก็ถือเป็นวิกฤตอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าในการที่จะผลิต พลังงานต่างๆนะคะ ทางมาบตาพุดเนี่ยมีโรงใช้จ่ายพวกไฟฟ้าโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ที่ปล่อยมลพิษควันมากมายนะคะ ซึ่งพลังงานเหล่านั้นเนี่ยเป็นพวกสารเคมีทั้งนั้น เราจึงสามลูกหมุนของเรานะคะ สามารถที่จะนำไปติดตั้งหรือว่านำไปใช้กับโรงงานอุตสาหกรรมได้ค่ะ โดยใช้พลังงานจากธรรมชาติเท่านั้นค่ะ คือว่าไม่เป็นมลพิษแล้วก็ไม่เป็นผลเสียต่อสภาพแวดล้อมค่ะ แล้วก็จะทำให้อากาศเนี่ยดีขึ้นไม่อยู่ในสภาวะที่เป็นมลพิษเหมือนปัจจุบันที่อยู่ในมาบตาพุดนะคะ
นะครับก็เป็นสิ่งที่เยาวชนเนี่ยคิดขึ้นแล้วก็เป็น ภูมิปัญญาในสิ่งที่เกิดขึ้นในประโยชน์ในการที่จะใช้จริงในอนาคตโดยเป็นพลังงานที่สูญเปล่าจากลูกหมุนที่หมุนตามบ้านเรือนหรือครัวเรือนโรงงานอุตสาหกรรมตรงนี้จะมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าซึ่งสามารถจะจ่ายส่งไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะส่งผลถึงบิล ในการที่จะจ่ายในแต่ละเดือนของ บ้านเรือนในแต่ละหลังนะครับบางครั้งอาจจะมีค่าบิลเป็นศูนย์บาทนะครับอาจจะเสียค่าใช้จ่ายในช่วงเริ่มต้นในการที่ต้องเสียค่าติดตั้งอุปกรณ์แต่ในที่สุดอนาคตนะครับ ดูแล้วจากโครงงานที่จะเห็นนะครับก็คือโครงงานเกี่ยวกับเรื่องลูกหมุนเนี่ยมันเป็นไปได้ในอนาคตของประเทศไทยเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีสภาวะที่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้ก็เป็นการจุดประกายอย่างหนึ่งที่จะส่งเสริมเกี่ยวเรื่องของพลังงานทดแทนโดยเฉพาะลม